ไปตักบาตรที่นี่
ไม่แต่เสือ
ตรง
นี่ตักบาตรกลางบ้านเนี่ย
ใช่
ที่อาปากแล้วเอา
ตรงศาลาเขาเนี่ย
แกล้งใครก็ได้แต่แกล้งเมียไม่ได้นะ
ตรงนี้แดดไม่ร้อนนะเนี่ย
ก็กระทบ
ที่นี่แดดไม่ร้อน
อยากให้บอกกันที่เรานำบ้านจะเดินไปนะ
หมาวัดนั่นแหละ
อันแกลืมใส่พักนู่นแกเอามาขึ้นโอ้
ในเตียงคือเบอร์เอิญลูกน้องแล้วไม่กินเลย
ป้าเนี่ย
ร้าน
กูไม่อยู่ก็มี
โน่นโน่น
แจ้งทอดไปอยู่
ร้านที่บนนี้
ไปแจ้งคือเอิญที่ร้านไม่กินก๋วยเตี๋ยวนะ
ไอ้ ผมไม่เป็น
มันก็กินแบบ
มันก็สูงถึงเนี่ย ปลายมันก็สูงถึง
อ้วนไงเขาก็ได้แต่ว่าเขารับได้ไปวันนี้
ข้างบนเนี่ยหรือเปล่า
อาจจะบวชแบบนี้
เนาะ ก็ไม่รู้ว่า องค์ถึงมันใช่ไหม
เห็นพี่อ้ำไหมล่ะ
อ้าวคอมเมนต์มาจากไหน
น้อย
คอมเมนต์มาจากไหน คอมเมนต์โลกโลก
เดี๋ยวจะไปโยนไปไหนกันเลย แน่นอนเลยว่ะ มันมีหลายลูกที่ถ่ายได้
ไปย่านี่เขาไม่ถ่ายย่าเขาเป็นน้ำ
ถ่ายที่บ้านถ่ายกี่คนเลยถ่ายทุกคนนั่นแหละ ถ้าถ่ายเยอะแยะเลย โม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 ที่ใต้
มันสว่างเลยไหนละเรียน ถ้าเรามาไม่เห็นมี ฮะ
ชามมันหน่อยโพดเฮ้ย
มันเดบอลล่างชามตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวให้เขาลวก
เดินไปล่างเลย
ไม่ได้เอาชามกันมังมาไว้ล่ะ
เอาแผนกลวกลวกเป็นไหนคนงานมาแล้วทีมงานมาแล้ว
ล่างใช้ล่าง
มันชามมันหน่อยมันใส่เส้นมากมึงระวังอืดเต็มชามไม่ได้กินน้ำมึง
โอ้คนงานพม่าเขมรมาพอดีนะคะ
เขาบาลายว่องกันด้วย
โอ้
เสือแดงเสือขาลายนั่นรถ
ทีมงานพม่ากัน
ไม่รู้
ดูมา
โอ้โอ้เดี๋ยวนี้
โอ้ผู้ใหญ่เลยนะคะเทียบลูกค้ามันเห็นมากเลยนะคะ
ทีมงานมาแล้ว เยอะแยะเลย
ตายแล้ว วันประมาณ มา
เอา
ได้เขมร งานเขมร
ไม่งั้นก็ไม่
ลืมใส่หมู
ตุ้ยแหละพูดให้เขา นี่แหละลูกหลานฉันมันนี่แหละ คนงานเรื่องกล้วยเรื่องวัว
แรงงานเขมร แรงงานเขมรของไม่ใหญ่
มันเดี๋ยวมันก็บ้านมันแล้วใช่ไหม ของโจกัดมันใช่ไหม
เขมรตัวทำงานยืนกินแล้ว
โอ้วันวานนี่เห็นมันชัดสุดอ้าวเขมรกลับเมื่อนี้เหลือแต่คนไทยวันบอกครับ